สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับ P01 Auto Face Tracking นะครับเขาเขียนว่าเป็น Selfie Stick Tripod นะครับ แต่จริงๆมันไม่ควรจะเรียกว่า Tripod เนอะมันไม่ได้เป็น 3 ขานะฮะ ตัวเนี้ย ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆแล้วกัน มันคือตัวช่วยนะครับสำหรับการติดตามเรานะครับ ในกรณีที่เราใช้ถ่ายวิดีโอนะฮะ แบบมันจะหมุนตามเราว่าง่ายๆเลยนะครับ สมมุติในกรณีที่เราถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนเราเซลฟี่นะจะไลฟ์หรือจะอะไรก็ตามนะครับ แล้วทีนี้ ในกรณีที่เราใช้พื้นที่ในการทำงานแบบมีการสวิงไปมาเคลื่อนที่ระหว่างซ้ายขวาอะไรตัวนี้มันก็จะหมุนได้แบบนี้นะครับ มันเดี๋ยวเวลาติดมือถือมันก็จะหมุนตามเราแบบนี้นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันเลยในการทำงานเลยนะครับ มัน ทำงานด้วยตัวมันเองนะครับ คือเอามือถือติดตั้งเข้าไปแล้วมันก็ใช้งานได้เลยนะครับ คือใช้งานง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ผมมีคลิปวิดีโอติดตั้งไว้แล้วแหละนะครับ วิธีใช้งานเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แต่ตอนนี้เรามาดูตัวสินค้าก่อนก็กล่องเป็นแบบนี้นะครับ รหัสรุ่นคือ P01 นะครับ Auto Face Tracking นะครับ Selfie Stick Tripod ตัวนี้เขาก็บอกว่า มันหมุนได้ 360 องศานะครับ Intelligent Tracking นะครับ ก็คือมันติดตามเราด้วยระบบอัจฉริยะนะ แล้วก็สามารถเนี่ยนะครับตามเราด้วยระบบ AI ประมาณนี้นะครับ คือหมายถึงว่าใช้การสั่งงานนะฮะ ตัวนี้มันจะใช้การสั่งงานเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวขาตั้งกล้องแบบเกลียว1/4 นิ้วได้เลยนะครับ ในกรณีที่เรา ตั้งบนขาตั้งนะฮะ ด้านข้างก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็บอกคร่าวๆว่าตรงนี้มันสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ ติดอะไรได้ก็ แบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็เขียนว่า P01 นะฮะ ด้านหลังก็กล่องเป็นแบบนี้ โอเคก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ข้ามกล่องไปเลย เรามาดูตัวมันกัน อุปกรณ์นะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาจะได้ อุปกรณ์ตามนี้นะครับ มีตัวมันนะครับ มีขาตั้งตัวนี้สำหรับตั้งบนโต๊ะนะ แล้วก็สายชาร์จแบบสั้นๆ 1 เส้นนะครับ เป็นไมโครเป็น USB-C นะครับ แล้วก็คู่มือ 1 อันเป็น 2 ภาษานะ ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะฮะ โอเค เรามาดูตัวมัน วัสดุที่ใช้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีน้ำหนักประมาณนึงนะครับ ในนี้มันคงมีแบตเตอรี่อยู่เยอะนะครับ รวมถึงชุดกลไกในการหมุนตัวมัน แล้วก็เป็นมอเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อยู่ภายในนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ หน้าตาแบบนี้ขนาดก็ไม่ใหญ่มากประมาณนี้นะ ผมถืออยู่ในมือก็ เท่า กลมๆประมาณนี้อันหนึ่ง นะครับ เท่ากับอะไรดี ใหญ่กว่าถ่านไฟฉายก้อนใหญ่นะครับ ใหญ่เหมือนกันแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากนะครับ ประมาณหนึ่ง แล้วก็เป็นขาพลาสติกต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้สามารถปรับก้มเงยได้แบบนี้นะครับรวมถึงหมุนได้ด้วยนะครับ การหมุนเขาก็จะเป็น step นะครับ ก็คือมันจะแบบมันเฉียงเฉียงเนี้ยมันจะตกร่องนะครับ มันจะตึกลงไปตรงนี้พอดีนะครับ ก็คือบังคับล็อกมาเลยว่าเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ สามารถปรับตั้งได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตัว clamp นะครับที่ใช้ยึดโทรศัพท์ก็เป็นแบบยืดได้ซ้ายขวานะครับ ซึ่งข้อดีของการที่ยืดซ้ายขวาคือเวลาเรามือถือวางลงไปนะครับ น้ำหนักมันจะ center นะครับ เพราะว่าถ้าแบบยืดได้ด้านเดียวแบบนี้นะครับ เวลาวางมือถือสมมติเครื่องใหญ่มันก็จะเยื้องมานะครับ อันนี้เขาก็ทำมาดีนะ ทำให้ตัวหัวมันเนี่ยมันยืดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา เวลาติดเข้าไปมือถือมันจะค่อนข้าง center นะครับ มันก็จะค่อนข้างตรงกับตัวกล้องตรงนี้นะครับ นี่ก็ก้มเงยได้แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม operate นะครับสำหรับการเปิดเครื่อง แล้วก็ตรงนี้คือกล้องอัจฉริยะของเขาอะนะ ตรงนี้เป็นไฟสถานะนะครับ ตัวกล้อง AI ตัวนี้นะครับ มันจะคอยจับภาพเรานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แสดงผลนะครับ กล้องตัวนี้มันแค่จับเราเพื่อจะหมุนตามเรานะครับ โดยที่มันเห็นเราแล้วมันก็จะเรียนรู้จากตัวมันแหละว่าอันนี้คือวัตถุที่เป็นคนนะครับ มันก็จะหมุนตามแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูปนะครับ เขาจะบอกว่ายืนกับนั่งนะครับ ตัวกล้องเนี่ยสามารถใช้ปรับได้ในกรณีที่เวลาเราตั้งอยู่บนขาตั้งแบบนี้นะครับ แล้วแบบถ้าเรายืนอยู่นะครับ เราก็อาจจะให้กล้องมันเงยขึ้นมาหน่อยแบบนี้นะครับ ก็ต้องลองเล็งเอานะ หรือว่าถ้าเราอยู่ต่ำกว่าตัวนี้นะครับ แบบเราอาจจะนั่งอยู่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เราถ่ายทำมันสูงกว่าเรานะครับ เราก็กดให้กล้องมันลงมาหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับตั้งได้ตามตำแหน่งที่เรานั่ง ด้านข้างเป็นช่องชาร์จแบบ Type C นะครับ เสียบสายชาร์จเข้าไปได้เลย ตรงนี้เป็น plate ที่ใช้หมุดนะ เวลาตั้งนะครับ ถ้าเราใช้งานแบบ Table Top นะครับ เขาให้ขาตั้งกลมๆแบบนี้มาอันหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานบนโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเอาอันเนี้ยไขวางเข้าไปได้เลย ผมลองเล่นแล้วในขามันเนี่ยมั่นคงดีทีเดียวนะ ดูแบบกลมๆว่าวางดีมั่นคงนะครับ และยางเนี่ยค่อนข้างฝืดนะ มันไม่เลื่อนไปมานะครับ ตรงนี้ก็ดี แต่ว่าถ้าเราไปใช้กับขาตั้งกล้องนะฮะ เราก็สามารถเอาตัวนี้ไปติดบนขาตั้งได้เลย เกลียวที่ใช้มาก็เป็นเกลียวแบบ1/4 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ วิธีการใช้งานตัวนี้คร่าวๆ เดี๋ยวผมขอใส่ขาก่อนนะ จะได้จับให้ดูได้ พอดี นี่นะครับ ตัวนี้หลักการทำงานคือ กล้องตัวนี้นะครับ มันจะเห็นเรานะครับ เดี๋ยวผมเอามือถือติดเข้าไปให้ดูก่อน จะได้เห็น ขออนุญาตนะฮะ ติดมือถือเข้าไปก่อน แบบนี้นะครับ เวลาใส่มือถือ อันนี้ก็เป็น 13 Pro Max นะ ก็รับน้ำหนักได้มาตรฐานนะครับ หลักของตัวนี้นะครับ ก็คือ มันจะเห็นเราด้วยกล้องตัวนี้แหละนะครับ ก็พยายามเล็งนะครับ วิธีการเล็งง่ายๆนะครับ ก็ เวลาเราอยู่ในพื้นที่ที่เราจะใช้ทำงานนะครับ หลักง่ายๆเลยคือตรงกลางเลนส์นะครับ เราต้องมองเห็นมันนะครับ ถ้ามันเห็นเราเห็นกลางเลนส์มันก็เห็นเรานะครับ ง่ายๆเลยเหมือนกับเวลาเราถ่ายรูปตัวเองหรือว่าเราเซลฟี่หรืออะไรเงี้ยนะครับ หลักง่ายๆคือถ้าเรามองเห็นกลางเลนส์นะครับ เลนส์ก็จะเห็นเรานะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ในการปรับตั้งสมมุติว่ากล้องมันอยู่สูงกว่าผมแบบเนี้ยนะครับ กล้องมันดูแล้วเลยหัวผมไป ผมก็สามารถกดมันลงมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันเห็นเราเต็มตาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าในกรณีที่เราอยู่สูงกว่ากล้องนะครับ เช่นเรายืนอยู่แล้วกล้องมันถ่ายต่ำกว่าเรา เราก็จะปรับมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันเล็งเห็นที่ตัวเรานะครับ คือง่ายๆหลักอย่างที่ผมบอกนะ มองเห็นกลางเลน เลนก็จะเห็นเรา ประมาณนี้ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ มันจะใช้วิธีการเปิดแบบนี้ กดค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ ข้ามตรงจุดไฟแดงไปมันจะเข้าเป็นไฟสีเขียว อันนี้คือกล้องมันพร้อมทำงาน คือแค่นี้เลยนะครับ เพราะตัวนี้ไม่มีแอปพลิเคชันจะเห็นว่ามันหมุนได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าเราเลื่อนไปทางไหนนะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะเลื่อนตามไปตามมา เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนคลิปใช้งานนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้อัตโนมัติ โดยที่เขาจะ detect ตัวกล้องเนี่ยจะ detect ตัว body ที่เป็นรูปคนเป็นหลักนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอมันหมุนแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการสั่งงานมันเนี่ยมันเก๋ตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งให้มันหมุนหรือหยุดหมุนได้ด้วยการทำมือ2แบบแต่ผมขอนี่ก่อน ก็คือถ้าทำแบบโอเคแบบนี้นะครับ กล้องมันจะหมุนตามนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบมือแบบนี้ค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะหยุดทำงานจะขึ้นเป็นไฟแดงโดยที่แบบนี้แต่ผมลองให้ดูคร่าวๆก่อน สมมุติมันเนี่ยมันอยู่สีเขียวนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าผมทำแบมือแบบนี้ค้างไว้หน้ามันแบบนี้นะครับ มันต้องได้ระยะมันนิดนึงนะอ่านอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะหยุดทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำมือโอเคแบบเนี้ยนะ มันก็จะทำงานต่อหมุนได้นะครับ ตรงนี้มันลองยากนะ มันไม่เห็น เวลาปิดเครื่องก็กดค้างนะครับ จนไฟดับแค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับ วัสดุก็ประมาณนี้นะ สามารถถ่ายได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ แบบนี้ถ้าแนวตั้งแนวนอนเราก็หมุนเอานะครับ ว่าเราจะต้องการใช้แนวไหนนะครับสำหรับคร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนวิธีการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ว่า P01 เขาทำงานกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าร้านดีกว่าว่าทำงานยังไง
ครับ แล้วก็นี่เป็นส่วนของวิธีการใช้นะครับตัว P01 นะ Auto Face Tracking ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเวลาใช้งานจริงมันใช้งานยังไงนะครับ หลังจากดูตัวโครงสร้างมันไปแล้วนะครับ ในตอนต้นนะ คือวิธีการใช้งานตัวนี้จริงๆมันค่อนข้างง่ายนะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมอันนี้ผมติดกล้องเขาติดมือถือเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน สวิตช์ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้นะมันเอาไว้ปรับนะครับ เราสามารถกดให้มันแบบก้มลงหรือว่าเงยขึ้นได้นะครับ ซึ่งก็ เอาไว้สำหรับตำแหน่งมันง่าย ๆ ก็คือถ้าเรายืนนะฮะ เรายืนเขาจะมีรูปบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดันให้มันขึ้นอย่างนี้หน่อยนึงนะครับ ให้มันแบบเล็งมาทางเราให้หลักง่ายๆ คือเวลาเรายืนแล้วเรามองเห็นตรงกลางกล้องมันก็คือเป็นอันใช้ได้นะครับ วิธีการเล็งแบบง่ายๆนะ อย่างเงี้ยก็ให้เราเห็นในตัวเลนส์กล้องมัน แบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่ากล้องคร่าวๆแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดเครื่องนะครับ กดค้างไว้ 2 วินาทีนะ หรือเกินกว่านั้นนะ จนไฟเขียวมันติดแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่าจะมีสัญลักษณ์ไฟสีเขียวอยู่ ตอนนี้กล้องมันจะทำการแพนตามผมแล้วเห็นไหมครับ สมมุติว่าผมเลื่อนมาทางนี้นะ นี่มันก็จะตามมาเห็นไหมฮะ แบบนี้นะ ทีนี้คำสั่งนะครับก็ไม่มีอะไรเพราะตัวนี้มันใช้งานง่าย มันไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันในการใช้งานนะครับ ก็ เวลาใช้งานนะครับ เห็นสังเกตสถานะไฟเขียวตรงนี้นะ สมมุติว่าผมอยากให้มันหยุดนะครับ ให้มันหยุดหมุน เราต้องการล็อกเฟรมแบบนี้ให้เรายกมือไว้แบบนี้นะครับ5นิ้วแบบนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็นไฟสีแดง เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นไฟแดงแล้ว คราวนี้มันจะไม่แพนตามผมแล้ว นะครับ แบบนี้นะครับ ดูในเฟรมมือถือนะ เห็นไหมครับว่ากล้องไม่แพนไฟแดงขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากให้มันกลับมาทำงานต่อ ผมก็ทำเป็นมือโอเคแบบนี้ นะครับข้างนี้เนี่ยนี่อย่างนี้นะฮะ มันจะกลับมาเป็นไฟสีเขียวนะครับ คราวนี้มันจะแพนตามเราละ ถ้าเราต้องการพอตรงไหนนะครับ ให้เรายกมือบอกมันเลยแบบนี้ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสีแดงไม่แพนแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากให้มันกลับมาทำงานต่อ เราก็ทำมือโอเคแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแพนต่อเดี๋ยวให้มันเห็นก่อนนี่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะกลับมาแพนแล้ว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะ คือเราก็ไม่ต้องอาศัยแอปพลิเคชันในการใช้งานนะ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เชื่อมต่ออะไรกับตัวมือถือเราเลยนะครับ ก็คือเราจะกดถ่ายกดอะไรก็ตามให้เราไปกดที่หน้าจอมือถือเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับ ท่านที่เวลาใช้งานแล้วก็ไม่ต้องการพึ่งพาแอปพลิเคชันอะไรมากมายนะครับ คือแบบ ติดตั้งแล้วใช้งานได้เลยนะครับทำมือให้เป็นแค่ 2 แบบพอนะครับ แบมือ 5 นิ้วกับทำเป็นโอเคนะ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แบบนี้ นี่ก็จะแพนแล้วนะครับ สนุกดี พอผมจะให้มันหยุดผมก็แบนอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะหยุดเดินได้เลยพี่ก๊อกมันเลยฮะ นี่อย่างนี้ แค่นี้เองนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ รวมถึงใน Shopee นะครับ ซึ่งน้องๆทีมงานก็จะลงของไว้เยอะเลย ลองแวะเข้าไปชมกันดูนะครับ ผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับใน description ลองกดกันไปดูกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอเพิ่มอีกนิดนะครับ ผมลืม ตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนใช้ถ่ายพาโนรามาได้ด้วยนะครับ ในการที่เราจะต้องการตั้งกล้องไว้บน stand ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะให้มันแพนอัตโนมัติ อย่างสมมุติว่าผมใช้โทรศัพท์นะครับ ผมอาจจะเลือกมาที่โหมดพาโนรามามันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ ตามในวิวนี่นะ มันก็คือว่าเวลาลักษณะการถ่ายพานอคือมันจะต้องหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถกดได้นะครับ เราก็ดูว่ามันจะหมุนทางไหนนะครับ หลังจากที่มันอยู่ใน state ปกติแบบนี้นะครับ ผมก็อาจจะกดบันทึกนะครับ แล้วผมก็กดตรงนี้2ทีนะครับ มันจะหมุนไปเองเรื่อยๆ เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องยุ่งกับมัน นะครับ ก็จะเป็นการ pan ถ่ายพาโนรามาอัตโนมัตินะครับ ต้องการหยุดก็กดอันนี้มันหมุนด้านนี้นะ ผมก็จะมันหมุนด้านนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ เริ่มเฟรมจากตรงนี้นะครับ ผมอาจจะเริ่มตรงนี้ก็ หลังจากที่มันอยู่ใน state เปิดปกตินะครับ เราสามารถใช้มันเป็น stand หมุนได้ด้วยโดยการกดปุ่ม power มัน2ครั้งนะครับ แบบนี้นะ มันจะ pan เองอัตโนมัติเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราก็กดหยุดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาบันทึกกันดูว่ามันทำได้จริงไหมผมจะกดบันทึกพาโนรามาไว้นะครับ แล้วผมก็กด2ครั้ง มันจะทำการ pan อัตโนมัตินะครับทำให้เส้นที่ได้ของรูปพาโนรามาที่เราถ่ายเนี่ย มันจะค่อนข้างตรงนะครับผมพอตรงนี้นะ ผมก็กดหยุดที่มือถือก่อน นี่รูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้ก็ใช้ถ่ายพาโนรามาได้ด้วยตัวนี้นะครับ หาที่วางดีๆนะครับ หรือตรงนี้ด้านล่างมันมีเกลียวขาตั้งนะถอดตัวนี้ออกนะครับ ก็สามารถเอาไปตั้งบนขาตั้งเพื่อถ่ายพาโนรามาได้นะครับ เส้นมันจะตรงกว่าเราถือมือใช้มือหมุนเองแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะ เมื่อกี้ตอนทำคลิป ตอนถ่ายทำตัวนู้นผมลืมอันนี้นะ ก็จะได้ครบถ้วนกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ